ทำไมบุ๋มถึงตัดสินใจทำธุรกิจอินดีม ถ้าคุณนะคะเป็นคนหนึ่งนะคะที่ทำงานประจำมาทั้งชีวิต แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีอิสรภาพทางด้านเวลา ไม่มีอิสรภาพทางการเงิน ไม่มีอิสรภาพในการใช้ชีวิตนะคะ วันนี้นะคุณจะต้องตัดสินใจทำอะไรใหม่ๆนะคะทำสิ่งใหม่ๆที่คุณไม่เคยทำมาก่อน ซึ่งบุ๋มนะคะก็อยากที่จะแนะนำการทำงานออนไลน์ ในโลกปัจจุบันนี้เราก็เห็นกันอยู่แล้วว่า การที่คนคนหนึ่งสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ทำออนไลน์นะคะ แล้วก็ร่ำรวยทำให้มีอิสรภาพในการใช้ชีวิตมากขึ้น ซึ่งบุ๋มเนี่ยก็เป็นคนคนหนึ่งนะคะ ที่อยากจะมีตรงนั้น อยากที่จะมีอิสรภาพเหมือนกันนะคะ บุ๋มก็เลยได้ตัดสินใจนะคะ มาทำงานออนไลน์อย่างเต็มตัวนะในปีนี้ เดิมทีนะคะ บุ๋มเนี่ยก็เป็นคนคนหนึ่งที่ทำงานประจำนะคะ บุ๋มเนี่ยอยู่อังกฤษมาได้เกือบจะเจ็ดปีแล้ว ก็งานประจำนะคะ มันก็มั่นคงอะค่ะ เพราะว่าพอเราทำงานไปสิ้นเดือนเราก็ได้รับเงินใช่ไหมคะ แต่จะถามหาอิสรภาพในการใช้ชีวิตในการเงินหรือว่าเวลาเนี่ย แทบจะไม่มี แล้วเมื่อไม่นานมานี้นะคะ บุ๋มก็ได้ไปเจอธุรกิจธุรกิจหนึ่งนะคะ นั่นก็คือธุรกิจอินดีมนั่นเองนะคะ มีผู้บริหารที่มากด้วยความสามารถและเป็นคนดังระดับประเทศอย่างคุณก้องนั่นเองนะคะ ธุรกิจอินดีมนะคะ สามารถที่จะตอบโจทย์การมีอิสรภาพของคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเวลา ทางด้านการเงิน ทางด้านการใช้ชีวิตนะคะ มีทั้งหมด สี่ ระบบด้วยกันนะคะ ระบบแรกคือระบบของ อินดีม โดยตรง ซึ่งเราเนี่ยค่ะทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพอาหารเสริม แล้วก็ความสวยความงามนะคะ ระบบที่สองเป็นเว็บถูกดีก็คือจะเป็น สินค้า โอท็อป สินค้าของพี่ๆน้องๆชาวไทยนะคะ ที่นำสินค้าเนี่ยมาขายอยู่ในเว็บนี้นะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็มีสมาชิกของ อินดีม นะรองรับเป็นลูกค้าคอยซื้อสินค้าของคุณนะคะ ระบบที่สามนะคะก็คือเว็บพันล้านของเรานะคะ ซึ่งเว็บพันล้านเนี่ยนะคะ มันก็จะมีห้างร้านหุ้นส่วนมากมายเลยเนี่ยเข้ามาอยู่ในเว็บนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada Big C Tesco King Power แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะคะ รวมแล้วมากกว่าแสนรายการเลยนะคะ แล้วระบบสุดท้ายนะคะคือ Skill Up Demi นะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราเนี่ยเป็นสมาชิก InDeam แล้วคุณก็ทำคอร์สออนไลน์ขายอยู่แล้วเนี่ย คุณสามารถนำคอร์สของคุณนะคะ มาขายอยู่ที่ Skill Up Demi ได้นะคะ InDeam นะคะ เมื่อเราตัดสินใจเป็นสมาชิกนะคะ เข้ามาเรียนรู้ระบบนะ ซึ่งทางทีมของเราเนี่ยนะคะ มีระบบให้เรียนรู้นะคะ แล้วก็มีห้อง training ให้เข้ามาเรียนรู้ได้เลยทุกๆวันนะคะ จากโค้ชของทีมเรานะคะ ผู้มีความสามารถมากมายนะ เขาก็จะสอนคุณเลยว่าการทำออนไลน์เนี่ยมันเป็นยังไง ธุรกิจอินดีมนะคะ มันจะแตกต่างจากที่คุณเคยรู้มาเคยเห็นมาเคยได้ยินมานะคะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ต้องไปตื้อง้อขอขายใครทั้งสิ้นนะคะ เราไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องขายของ ไม่แช่แชร์ลูกโซ่นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ คือเราทำออนไลน์เราสามารถทำได้ทั่วโลก เราไม่จำกัดที่มาของรายได้เลยว่ามันจะมาจากประเทศไทยเท่านั้นนะ มันสามารถมาได้จากทั่วทุกมุมโลกนะคะ หากคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่อยากจะปลดหนี้ปลดสิน อยากที่จะมีอิสรภาพในชีวิต อยากจะใช้ชีวิตในแบบที่เราออกแบบเองนะคะบุ๋มขอแนะนำธุรกิจอินดีมเลยนะคะ เข้ามาศึกษาเข้ามาเรียนรู้นะคะ แล้วก็ลงมือทำ ถ้าเกิดคุณสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดนะคะ ได้ที่ inbox เลยนะคะ หรือว่าแอดไลน์มาได้ที่บูมี่แล้วเราเจอกันนะคะ